ปลาดุกอร่อยมาก
กินข้าวกับอะไรนะ กินข้าวกับปลาดุกครับ
ปลาดุก
วันนี้ ดิ
สวัสดีครับ วันนี้ผมกินปลาดุก เฮ้ยปลาดุก
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ปลาดุก
กินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวกับปลาดุกครับ
เมื่อกี้ผม วันนี้ผมกินปลาดุกเฮ้ยเฮ้ยปลาดุกเฮ้ยถูกแล้ว
กินข้าวเหนียวกับปลาดุกจ้า
ปลาเด็ก
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อร่อย
ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างถูกออดี้กินไปแล้วครึ่งตัวจ้ะ เบาๆ
อันนี้กินเองนะ
แซ่บอีหลี
ใช่
ลำขนาด เอาภาษาอะไรดี ลำขนาด
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี ภาษาอีสาน ลำขนาด ภาษาเหนือ อร่อย
แม่เราพูดแซ่บอีหลีสิ
แซ่บอีหลี
ภาษา
อีสาน
เหนือหรือว่าอีสาน
ภาษาเหนือก็ลำขนาด ลำแต่ลำ เบาๆ
แซ่บอีหล
เคี้ยวีเบาๆ เคี้ยวเบาๆ
เคี้ยวแรงเคี้ยวแรงก็เป็นอย่างนี้
ไม่เอา เคี้ยวแรงก็เหมือนเป็นหมู เป็นหมู
ก็บอกเคี้ยวแรง
เดี๋ยวจะกลายเป็นหมู อูดอูด
แล้วถ้ากลัวเคี้ยวแรงอ่ะ
ไม่เอาทำดีๆลูกกินข้าวต้องนั่งนิ่งๆ กินข้าวต้องเรียบร้อย
กินข้าวต้องเล่นเกม
ไม่เอา กินข้าวเล่นเกม กินข้าวให้หมด นี่จะหมดห่อแล้วนะเนี่ย กินเยอะมากเลยอ่ะ
จะหมดห่อแล้วครึ่งห่อ
จ้ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวไม่ถึงครึ่ง
พูด
อีกห่อหนึ่งให้พี่กัดกิน
<laughs> ทุกคน มีความฝันว่าอยากเป็นอะไรบ้างถ้ากลัวเป็นปลานี่ ดวงซวยนะทุกคนทุกคนอยากเป็นคน ก็ต้องกดติดตามพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะกลายเป็นปลาถ้าก
แค่นี้ก่อนนะคะไปแล้วครับ
ก็ขอ บอย
<laughs>